ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ปืนใหญ่อาร์เซนอล เริ่มต้นกันที่ การที่เราจะบอกว่าอาร์เซนอลจะชนะฟูแล่มได้นั้น มันไม่ได้มาจากการเสกคาถาครับ แต่มาจากปัจจัยทางยุทธวิธี และประสิทธิภาพของนักเตะในสนามล้วนๆเลย และนี่คือ ห้า เหตุผลเน้นๆ ที่บ่งบอกว่าทำไมอาร์เซนอลถึงเหนือกว่าฟูแล่มอย่างชัดเจน จากการวิเคราะห์สถิติ และภาพการแข่งขันที่ผ่านมา เหตุผลที่ หนึ่ง กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ ปีกซ้ายจอมทำลายล้าง เรามาเริ่มกันที่ผู้เล่นที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดในค่ำคืนนั้น นั่นก็คือกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ กองหน้าตัวริมเส้นฝั่งซ้าย บอกเลยว่านี่คือผลงานส่วนตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในฤดูกาลของเจ้าหนูชาวบราซิเลียนวัย ยี่สิบสาม ปีรายนี้เลยก็ว่าได้ครับ มาร์ติเนลลี่เล่นงานทิโมธี คาสตานเย่ วิงแบ็กของฟูแล่มจนปั่นป่วนไปหมด เขาใช้ความเร็วและการเลี้ยงบอลที่ดุดัน ทะลุทะลวงแนวรับของทีมเยือนได้อย่างใจนึกทุกครั้งที่ได้ครองบอล ถ้าเปรียบเทียบกับการแข่งรถ มาร์ติเนลลี่ก็เหมือนรถฟอร์มูล่าวันที่วิ่งแซงรถบ้านได้แบบสบายๆเลยทีเดียวครับ ลองดูสถิติของเขาในเกมนี้ แล้วจะเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงโดดเด่นขนาดนั้น เขาเป็นผู้เล่นอาร์เซนอลที่สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของคู่แข่งมากที่สุดถึง สิบสอง ครั้ง ซึ่งมากกว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ ในเกมนั้น สร้างโอกาสให้เพื่อนร่วมทีมได้มากที่สุดถึง ห้า ครั้ง และที่สำคัญคือ เขาวิ่งสปรินต์ด้วยความเร็วสูงสุดถึง ยี่สิบห้า ครั้ง ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของทีมในคืนนั้น แสดงให้เห็นถึงความฟิตและความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยม แม้ว่าประตูของเขาจะถูกจับล้ำหน้าไปอย่างน่าเสียดาย แต่การมีส่วนร่วมในประตูที่ สอง ที่บูคาโยซาก้าทำได้นั้น บอกเลยว่าโคตรอัจฉริยะครับ เขาพาบอลขึ้นด้วยความเร็วและจุดมุ่งหมาย จากการเปลี่ยนการครองบอล ก่อนจะปล่อยบอลให้มิเกลเมริโนที่ริมเส้น แล้วตัวเองก็รีบวิ่งทะยานเข้าสู่พื้นที่อันตราย จังหวะสุดท้ายที่เมริโนเปิดมา มาร์ติเนลลี่ใช้ปลายเท้าสะกิดเปลี่ยนทางบอลได้อย่างนุ่มนวลเหลือเชื่อ ทำให้ซาก้ามีหน้าที่แค่แปบอลเข้าไปง่ายๆ ถ้ามาร์ติเนลลี่เล่นได้ด้วยฟอร์มระดับนี้ทุกสัปดาห์ ใครจะมาหยุดอาร์เซนอลได้จริงไหมครับ ปีกซ้ายคนนี้สุดยอดมากๆ ต่อไปเหตุผลที่ สอง พลังการวิ่งที่ไม่หยุดหย่อนและมีจุดหมาย เรื่องต่อไปที่เราต้องยกย่องเลยคือ ความทุ่มเททางกายภาพของนักเตะอาร์เซนอลครับ ในเกมที่เจอกับฟูแล่มที่ใช้แผงหลังถึง ห้า คน การจะเจาะเข้าทำได้นั้น ต้องอาศัยการเคลื่อนที่อย่างชาญฉลาด และการวิ่งที่รุนแรง และอาร์เซนอลก็ทำได้ดีกว่ามาก สถิติบ่งชี้ชัดเจนว่าอาร์เซนอลวิ่งด้วยความเข้มข้น intensive runs มากกว่าทีมของมาโกซิลวาถึง สามร้อยหนึ่ง ครั้งตลอดทั้งเกม ซึ่งทำให้ฟูแล่มตามการวิ่งทะลุแนวรับของนักเตะปืนใหญ่ไม่ทัน เราเห็นตัวอย่างมากมายครับ จูเลียน ทิมเบอร์ กองหลังตัวขวาของทีมที่วิ่งทะยานขึ้นไปเล่นเกมรุก ประสานงานทำชิ่ง หนึ่งสอง กับมาร์ติน โอเดการ์ด ถึงแม้ทิมเบอร์จะยิงเข้ากรอบแต่ไม่เป็นประตู แต่การวิ่งแบบนี้คือสิ่งที่สร้างปัญหาให้ฟูลัมอย่างแท้จริง ก่อนหน้าประตูแรกที่เมริโน่ทำได้ ก็มาจากการวิ่งทะลุทะลวงเช่นกันครับ ต้องให้เครดิตโทมัส ปาเต้กองหลังตัวรับที่มองเห็นตำแหน่งการยืนของทิมเบอร์ที่เข้ามาเล่นด้านใน และส่งบอลทะลุแนวอย่างสวยงามให้แบ็คขวาได้มีเวลา วัดจังหวะ จากนั้นทิมเบอร์ก็ผ่านบอลอย่างแม่นยำให้เอธาน เอ็นวาเนรีกองหลังดาวรุ่งที่วิ่งตัดหลังอันโตนีโรบินสันแบ็กซ้ายของฟูลัมที่ยืนผิดตำแหน่ง จังหวะนี้เอ็นวาเนรีเปิดบอลกลับเข้ามาให้เมริโนยิงประตู เป็นการแสดงให้เห็นว่าการวิ่งมีค่ามากกว่าการจ่ายบอลบางครั้งครับ แม้แต่มาร์ติเนลลี่ก็ยังแสดงให้เห็นถึงการวิ่งที่ยอดเยี่ยมเพื่อทำประตูที่ถูกยกเลิกไปในครึ่งหลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาควรจะทำเป็นประจำ สรุปง่ายๆ คือ ใครวิ่งดีกว่าชนะครับ ต่อไปเหตุผลที่ สาม ความเฉิดฉายของดาวรุ่งมหัศจรรย์ สิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดในยุคของมิเกล อาร์เตตาคือการที่นักเตะวัยรุ่นสามารถก้าวขึ้นมาสร้างผลงานได้ดีเยี่ยม ในเกมกับฟูลัมเราเห็นดาวรุ่งถึง สอง คนที่ฟอร์มดีจัดๆครับ คนแรกคือเอซาน เอ็นวาเนรี กองหลังตัวรุกวัย สิบแปด ปี สิบเอ็ด วัน เขาคือคนจ่ายบอลกลับหลังให้เมริโนยิงประตูแรก แอสซิสต์ครั้งนี้ถือเป็นการมีส่วนร่วมในประตูที่ สิบ ของเขาในฤดูกาลนี้ แบ่งเป็น ยี่สิบแปด ประตูและ สอง แอสซิสต์ ในบรรดาผู้เล่นอายุน้อยใน ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เขามีสถิตินี้เป็นรองแค่ลามีน ยามาลของบาร์เซโลนาเท่านั้น ที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ เอ็นวาเนรีไม่จ่ายบอลเสียเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตลอดการจ่ายบอล ยี่สิบห้า ครั้ง ก่อนจะถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ หกสิบหก แม่นยำขนาดนี้ไม่ให้รักได้ไงครับ คนที่ สอง ที่ต้องพูดถึงคือไมล์ ลูอิส เกลลี่ แบ็กซ้ายดาวรุ่ง เขาแสดงให้เห็นถึงการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมตลอดทั้งเกม โดยมีความแม่นยำในการจ่ายบอลสูงถึงร้อยละ เก้าสิบหกจุดสาม จ่ายสำเร็จ ห้าสิบสอง ครั้งจาก ห้าสิบสี่ ครั้ง แต่ไฮไลท์ของลูอิส เกลลี่อยู่ที่การใช้ร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนถูกทำฟาวล์ไปถึง เจ็ด ครั้ง นี่คือสถิติที่ไม่มีกองหลังคนไหนถูกทำฟาวล์มากเท่านี้ในเกมเดียวเลย
สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด ถ้าเราเทียบเป็นค่าเฉลี่ยต่อ เก้าสิบ นาที มีเพียงบรูโน่ กิมาไรส์กองกลางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเท่านั้นที่ถูกทำฟาวล์บ่อยกว่าเขาในพรีเมียร์ลีก นี่แสดงให้เห็นว่าลูอิส เกลลี่ไม่ได้แค่เล่นดี แต่ยังทำให้คู่แข่งต้องทำฟาวล์จนเกมสะดุด ซึ่งถือเป็นกลยุทธ์สำคัญในการควบคุมจังหวะของเกมเลยครับ เหตุผลที่ สี่ มิเกล เมริโนกองกลางที่ทุ่มเทเกินร้อย มิเกล เมริโนอาจจะไม่ได้เป็นกองหน้าที่แท้จริง แต่ในเกมนี้เขาทำหน้าที่เป็นกองหน้าตัวแทนได้อย่างยอดเยี่ยม ประตูของเขาที่พาอาร์เซนอลขึ้นนำ นับเป็นประตูที่ หก ในพรีเมียร์ลีก และเป็นประตูเปิดเกมถึง ห้า ครั้งในฤดูกาลนี้ แม้จะมีการแฉลบจากฮอเก้คูเองกากองหลังฟูลัม แต่ทักษะการใช้เท้าในพื้นที่แคบๆ เพื่อหาจังหวะยิงของเมริโน่นั้น ต้องบอกว่าสุดยอดไปเลยครับ นอกเหนือจากสกอร์แล้ว ความขยันของเมริโน่คือกุญแจสำคัญ เขาวิ่งแบบเข้มข้นถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ครั้ง ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในทีม เขาวิ่งครอบคลุมระยะทาง สิบสองจุดหนึ่งสาม กิโลเมตร ซึ่งเป็นรองแค่มาร์ตินโอเดการ์ด สิบสองจุดหนึ่งหก กิโลเมตร เท่านั้น คู่หูแดนกลางอย่างเมริโน่และโอเดการ์ดคือนักกดดันที่ยอดเยี่ยม เมริโน่กดดันคู่แข่งถึง สี่สิบห้า ครั้งในเกม สูงสุด และโอเดการ์ด สามสิบหก ครั้ง ที่สำคัญคือการกดดัน สี่สิบห้า ครั้งของเมริโน่นำไปสู่การเปลี่ยนการครองบอลถึง แปด ครั้ง และหนึ่งในนั้นก็นำไปสู่ประตูที่ สอง ครับ เมริโนวิ่งสปรินต์เข้าไปบีบโยอาคิมแอนเดอร์เซนกองหลังฟูลัมจนผิดพลาด แอนเดอร์เซนจ่ายบอลสเปกสปะไปเข้าทางเดแคลนไรซ์กองหลังตัวรับ จากนั้นเมริโนก็ฉลาดในการเคลื่อนที่ เขาวิ่งอ้อมไปทางปีกซ้ายเพื่อสร้างพื้นที่ การเคลื่อนที่นี้เองที่ดึงกองหลังของฟูลัมออกไปจากกรอบเขตโทษ ทำให้เขามีโอกาสเปิดบอลให้ซาก้าทำประตูสำคัญได้ นี่คือบทบาทของกองหน้าที่รู้ใจผู้จัดการทีมอย่างแท้จริงครับ เหตุผลที่ ห้า การกลับมาพร้อมประตูของบูคาโยซาก้า เหตุผลสุดท้ายอาจเป็นเรื่องของกำลังใจ แต่ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ บูคาโยซาก้าปีกขวาคนสำคัญ ได้กลับมาลงสนามอีกครั้งที่เอมิเรตส์สเตเดียม เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ สิบแปด ธันวา เสียงเชียร์ต้อนรับเขานั้นดังกระหึ่มมากๆ และเพียงแค่ หก นาทีกับ สามสิบหก วินาที หลังจากที่เขาก้าวลงมาเป็นตัวสำรอง ซาก้าก็ทำประตูที่ หกสิบแปด ให้กับสโมสรได้สำเร็จ ซึ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือ นี่คือประตูแรกที่เขาทำได้ในฐานะตัวสำรองเลยครับ การทำประตูได้ทันทีแสดงให้เห็นถึงความพร้อมของซาก้า และมันเป็นช่วงเวลาที่เขาและแฟนๆกูนเนอร์สจะไม่มีวันลืม บทสรุปและมุมมองเพิ่มเติมตามข้อมูลสถิติ นอกเหนือจาก ห้า ปัจจัยหลักที่ทำให้อาร์เซนอลได้รับชัยชนะในเกมที่ผ่านมา ข้อมูลทางสถิติและประวัติศาสตร์ ก็ยังสนับสนุนความได้เปรียบของอาร์เซนอลอยู่เสมอในเกมที่พบกับฟูลัมครับ ปัจจุบันอาร์เซนอลนั่งอยู่ในอันดับที่ สอง ของตารางพรีเมียร์ลีก มี ห้าสิบแปด คะแนน ถึงแม้จะตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ สิบสอง คะแนน แต่สถิติในบ้านของพวกเขาคือ ชนะ เก้า เสมอ หนึ่ง และแพ้ สี่ ซึ่งถือว่ายังคงความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง พวกเขามีค่าเฉลี่ยการทำประตูอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดสาม ลูกต่อเกม และที่สำคัญคือ พวกเขาเสียประตูน้อยที่สุดในพรีเมียร์ลีกด้วยค่าเฉลี่ยเพียง ศูนย์จุดแปดสาม ลูกต่อเกมเท่านั้น ในขณะที่ฟูแล่มเองก็มีผลงานนอกบ้านที่น่าสนใจครับ แต่อาร์เซนอลมีประวัติศาสตร์ที่คมฟูแล่มอยู่มาก อาร์เซนอลไม่เคยแพ้ฟูแล่มในการเจอกันที่เอมิเรตสเตเดียมมาแล้วถึง สิบเจ็ด นัดติดต่อกัน ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก และในคืนวันอังคาร อาร์เซนอลก็ชนะเกมพรีเมียร์ลีกในคืนวันอังคารมาแล้ว สี่ นัดติดต่อกันด้วย สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามั่นใจได้ว่า พลังการบุกที่หลากหลาย มาร์ติเนลลี่ ซาก้า ความแข็งแกร่งของแดนกลาง เมริโน โอเดกาด ไรส์ การเติมเกมที่ดุดันของแบ็ก ทิมเบอร์ ลูอิสเกลี่ และการโผล่มาของดาวรุ่ง เอ็นวาเนรี คือองค์ประกอบที่ทำให้อาร์เซนอลเป็นทีมที่ยากจะเอาชนะได้ครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าว อาร์เซนอล พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ